คลิปนี้เราจะมาทำความเข้าใจสมบัติต่างๆของเลขยกกำลัง
มาดูสมบัติแรกนะ สมบัติแรก ฐานเหมือนกัน ฐานคือ a แล้วคูณกันอยู่ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันเนี่ยได้ก้อนฝั่งขวาเนี่ย ฐานเหมือนกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน แล้วถ้าฐานเหมือนกัน แล้วมันหารกันอยู่ เราจะเขียนเป็นเศษส่วนก็ได้นะ เป็น a กำลัง m หารนั่นคือส่วน ส่วนด้วย a กำลัง n ก็ได้ ฐานเหมือนกัน ถ้าหารกันอยู่ ให้เราเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน เวลาลบให้เราเอาบนตั้ง ลบด้วยด้านล่าง แบบนี้ ต่อมา เล็งในกรอบนะ เราสามารถย้ายกำลังติดบวก ขึ้นไปข้างบนเป็นกำลังติดลบได้ สังเกตตอนแรกยกกำลังติดอะไร ติดบวก พอย้ายขึ้นไปข้างบนปุ๊บ กลายเป็นกำลังติดอะไรทันที ติดลบ แสดงว่าสมมุตินะ 1 ส่วน a กำลังลบ n ย้ายขึ้นไปข้างบนก็ต้องกลายเป็น a กำลังติดลบ ก็กลายเป็นกำลังติดอะไร ติดบวก สามารถย้ายขึ้นย้ายลงได้ เลขชี้กำลังก็ทำไม เปลี่ยนเครื่องหมาย จากบวกเป็นลบ จากลบเป็นบวก โอเคนะ ต่อมา ตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ1นะ ไม่ว่าจะล้านกำลังศูนย์ก็ได้1 2กำลังศูนย์ก็ได้เท่าไหร่ ได้1โอเค ต่อมา ถ้ากำลังมันซ้อนกัน ให้เราเอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน ซ้อนกันอะไรซ้อน m กับ n อ่ะ มันซ้อนกันอยู่ใช่ไหมมันซ้อนกัน เลขชี้กำลังทำไมกัน คูณกัน คูณกันนะ ถ้าคูณกันอยู่ ถ้าในวงเล็บคูณกันอยู่ เราสามารถกระจายกำลัง n เข้ามาได้ทั้งกี่ก้อนเลย 2 ก้อนนะ กลายเป็น a กำลัง n คูณกับ b กำลัง n เหมือนกันทำนองเดียวกัน ถ้าหารกัน เมื่อกี้คูณใช่ไหม ก็กระจายกำลัง n เข้ามา ถ้าหารกันก็กระจายกำลัง n เข้ามาได้ทั้งกี่ก้อนเลย 2 ก้อน กลายเป็น a กำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n แบบนี้ นี่คือคุณสมบัติของมัน ทีนี้มาดูในกรอบสีส้ม กรอบสีส้ม สี่เหลี่ยมไว้เนี่ยอธิบายไง มันคืออะไร a กำลัง n เนี่ยบวก a กำลัง n เนี่ย ทำไมมันได้ 2a กำลัง n ที่มาที่ไป ถ้า มีก้อนที่เหมือนกันอยู่ จะเป็นอะไรก็ได้แต่ขอให้เหมือนกัน แล้วถ้าบวกกันอยู่นะ เราจะเอาเลขข้างหน้าเนี่ย มารวมกัน หน้า a กำลัง n มีเลข1อยู่ เพราะฉะนั้นเอาเลขข้างหน้ามาทำไมกัน บวกกัน ถ้าไม่เหมือนกันนะ รวมกันไม่ได้นะ นี่ต้องเหมือนทำไมกันกรอบสี่เหลี่ยมต้องมีค่า เท่ากัน อะไรก็ได้ขอให้เท่ากัน เอาเลขข้างหน้ามาทำไม บวกกัน หน้ามีเลข1มีเลข1 1บวก1ได้นะได้2 2แล้วก็ยังเป็นอะไรเหมือนเดิม2แล้วก็ a กำลังอะไรเหมือนเดิม a กำลัง n เหมือนเดิม เอาเลขข้างหน้ามาบวกกันกลายเป็น2แล้วก็ a กำลัง n เหมือนเดิม ต่อมา ลบ ยกกำลังคู่ ลบยกกำลังคู่ได้อะไรได้บวก ถ้าเครื่องหมายลบยกกำลังคี่ ติดลบ โอเค ต่อมามาดูตัวอย่าง จงหาผลลัพธ์ของ5กำลัง3คูณกับ5กำลังลบ9ฐานเหมือนกันฐานคือ5ฐานเหมือนกันแล้วคูณกันอยู่เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน เลขชี้กำลังก็คืออะไร3บวกกับอะไรลบ9ฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังบวกกันกลายเป็น5ยกกำลังอะไร3บวกด้วยลบ9 3ลบ9เหลืออะไรลบ6บวกลบเลขนะไปดูเรื่องเก่ามานะเรื่องจำนวนเต็มสอนไปแล้ว หรือถ้าอยากให้มันสวย ย้ายกำลังติดลบ คำว่าสวยคือทำกำลังให้มันเป็นเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายบวกเพราะฉะนั้นอยากให้เป็นบวกใช่ไหมมันติดลบอยู่ก็ย้ายสลับที่ลงมาข้างล่างเป็นกำลังติดบวก ต่อมา3คูณ3กำลัง5 3ยกกำลัง1อยู่ใช่ไหม คูณกับ3กำลัง5ฐานเหมือนกัน ฐานคือ3เหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังเนี่ยมาบวกกัน เลขชี้กำลังก็คือ1บวก5กลายเป็น3กำลัง6อันนี้ไม่ต้องย้ายลงเพราะว่ากำลังมันเป็นเครื่องหมายบวกอยู่แล้ว ทีนี้มาดูต่อ 4กำลัง 9 หารก็คือส่วน ส่วนด้วย 4กำลัง 7 ฐานเหมือนกันหารกันฐานคือ 4 ฐานคือ 4 ฐานเหมือนกันแล้วมันหารกันอยู่ ให้เราเอาเลขชี้กำลังมาลบกันเอาบนตั้งลบข้างล่าง 9 ลบออกไปเท่าไหร่ 7 เหลือ 4กำลังอะไร 4กำลัง 2 แบบนี้ ต่อมาคล้ายๆเมื่อกี้ 9กำลัง 3 หาร จะเขียนเป็นส่วนด้วย 9กำลังอะไรลบ 7 ฐานเหมือนกัน แล้วมันหารกันอยู่ใช่ไหม เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน ฐานคือ 9 แล้วมันหารกันอยู่ เอาเลขชี้กำลังมาลบกัน เอาบนตั้ง ลบด้วยข้างล่าง ข้างล่างคือลบ 7 ลบชนกับลบกลายเป็นบวก กลายเป็น 9กำลังอะไร 9กำลัง 10 คล้ายๆเดิม ไป ว่องไว 2กำลังลบ 9 หารด้วย 2กำลังอะไรลบ 3 เลขชี้กำลังลบกัน เอาบนตั้ง ลบด้วยข้างล่าง ลบลบกลายเป็นบวก ลบชนลบกลายเป็นบวก 3 กลายเป็น 2กำลังอะไรลบ 9บวก 3 กลายเป็นลบอะไรลบ 6 ลบ 6 นะ ที่กำลังติดลบไม่สวย เห็นไหมความจริงตอบได้แล้วแหละ แต่กำลังติดลบมันไม่สวย เราจะทำให้เป็นกำลังติดบวก ย้ายกำลังติดลบ ลงมาข้างล่าง เป็นกำลังติดอะไร ติดบวก แล้วข้างบนต้องใส่อะไรไว้ จะปล่อยมันเคว้งคว้างไม่ได้ ต้องใส่เลขอะไรไว้ เลข 1โอเค ตอบ มาดูต่อ นี่มี 5 กี่ตัวเลย มี 5 ทั้งหมดกี่ตัว มี 5 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 4 ตัว เอามา ฐานเหมือนกัน ฐานเหมือนกันหมดเลย เท่ากับ 5 ยกกำลังอะไร 3 บวกอะไร บวก 5 อยู่ข้างบนก็บวก ถ้าอยู่ข้างล่าง ก็ต้องเป็นอะไร เป็นลบ ลบ 2 ลบกับอีกตัวหนึ่งคือลบอะไร ลบ 4 คิดเลขมานะ ก้อนนี้ 5 3บวก5เป็น8ลบ2ลบ4เป็นลบอะไรลบ6 8ลบออกไป6เหลือ5กำลังอะไร เหลือ5กำลัง2หรือจะตอบเป็นอะไร5กำลัง2ก็คือ5คูณกันกี่ครั้ง5คูณกัน2ครั้ง5 5เท่าไหร่25แบบนี้ มาดูข้อ ต่อไป คล้ายๆกัน วิธีทำ ข้างบน ฐานคืออะไร ฐานคือ4ฐานเหมือนกัน ถ้าคูณกัน ถ้าอยู่ข้างบนอ่ะจับมาบวกกัน ถ้าอยู่ข้างล่างก็จับมาทำไมมาลบ กลายเป็นกำลังลบ2จัดรูปให้สวยงามย้ายกำลังติดลบ ลงมาข้างล่างเป็นกำลังติดอะไรติดบวก นะกำลังติดลบไม่สวยเวลาย้ายลงเนี่ย ข้างบนต้องใส่อะไรไว้ใส่1ย้ายก้อนเนี้ยลงมาข้างล่างข้างบนต้องใส่1หรือจะต่อให้มันเป็น ไม่ติดเลขยกกำลัง1ส่วน4กำลัง2ก็คือ4คูณกัน2ครั้ง4คูณกัน2ครั้ง4 4 16ต่อมา วิธีทำ2ยกกำลังอะไรตัวแรกที่วงไว้2ยกกำลัง1เห็นไหมยกกำลัง1มันคือกำลัง1กลายเป็น2กำลัง1บวก2แล้วก็บวกด้วยอะไร โทษที อยู่ข้างบนจับบวก อยู่ข้างล่างจับอะไรจับลบ ลบด้วย ข้างล่างข้างล่างคือลบอะไรลบ3ลบชนกับลบกลายเป็นบวก กลายเป็น2กำลังอะไรกำลัง6แล้วไปคิดเลขมา2กำลัง6ได้เท่าไหร่ ได้64 อีกแนวคิดหนึ่ง ดูนะ พี่ย้าย 2 กำลังลบ 3 ขึ้นไปข้างบนก่อน เวลาย้ายขึ้น กำลังมันติดอะไรอยู่ตอนแรกอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างดูตามนะ อยู่ข้างล่างมันยกกำลังอะไรลบ 3 เพราะฉะนั้น ย้ายขึ้นไปข้างบนจากลบก็ต้องกลายเป็นอะไรเป็นบวก นี่ ก้อนนี้มาเป็นก้อนนี้เกิดจากการย้ายขึ้นไปข้างบน แล้ว ลบก็กลายเป็นอะไรเป็นบวก 3แล้วฐานเหมือนกัน คูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็ได้2กำลังอะไร2กำลัง6เหมือนกัน ฝั่งขวา เขาเรียกว่า ย้ายขึ้น ข้างบน เอาใหม่เดี๋ยวอ่านไม่รู้เรื่อง ย้ายขึ้น ข้างบน ให้หมดนะ ก็ได้ มาดูตัวอย่างต่อมา18เกิดจากอะไร คูณกัน3คูณแล้วได้18 3 4 12 3 5 15 3 6 18แล้ว a ยกกำลังอะไรกำลัง8แล้วลบด้วยข้างล่างข้างล่างยกกำลัง1อยู่เลข1 b ข้างบนกำลัง5ลบด้วยข้างล่างคือกำลังอะไรกำลัง3แล้วก็ส่วนด้วย3แล้วสังเกต3กับ3ทำไมกัน ตัดกัน เหลือ6 a กำลังอะไร กำลัง7 b กำลังอะไร b กำลัง2แบบนี้ ต่อมา วิธีทำ จากโจทย์นะ b กำลัง0 b กำลัง0เลขกำลัง0มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ1แล้วก็เลขตัวแรกคือ81 81เนี่ย พี่จะเขียนเป็นเลขยกกำลัง81เกิดจาก9คูณอะไร9คูณ9ได้81 9 9 81 ไปเขียน 9.9 แล้วกัน 9.981 a กำลังอะไรลบ3ข้างบนมีอะไรอีก a ดูแค่ a นะ มี a กำลัง5ก็ต้องบวกอะไร บวก5แล้วมี b เท่าที a ไม่จบ ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างมี a กำลังอะไรเนี่ยที่วงไว้ a กำลัง1ข้างล่างก็ต้องเป็นเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายลบ ข้างล่างมีตัวหนึ่ง a กำลังอะไรกำลัง2 a กำลัง2ก็ต้องเป็นอะไร อยู่ข้างล่างก็ต้องลบอะไร ลบ2จบที่ a มาดูที่ b มาดูที่ b b ตัวแรกคือ b กำลัง2เลขชี้กำลังคือ2ตัวที่2ข้างบนนะลบ3แล้วก็ใส่ลบ3ทีนี้ b ที่อยู่ข้างล่างกำลังอะไรเนี่ยที่วงไว้ b ที่อยู่ข้างล่างยกกำลังลบ4เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ข้างล่างต้องเป็นอะไรลบลบด้วยข้างล่างข้างล่างคือลบอะไรลบ4แบบนี้ถ้าอยู่ข้างล่างต้องเป็นลบนี่ลบก็คือลบตัวนี้ลบแล้วลบ4มาจากเลขชี้กำลังของ b ที่อยู่ข้างล่างส่วนอีตัวนี้ b กำลังศูนย์ได้1ช่างมันช่างมันทีนี้มันมีตัวเลขอยู่ลบ3ลบ3ยกกำลัง2ลบยกกำลังคู่ดูนะลบยกกำลัง2คือกำลังคู่ได้เครื่องหมายอะไรเครื่องหมายบวกแสดงว่าลบ3กำลัง2เนี่ยมันคือ3กำลังอะไรกำลัง2มันมีค่าทำไมกันเท่ากันเพราะว่าลบอ่ะยกกำลัง2กำลังคู่ได้อะไรได้บวกสุดท้ายคำตอบเป็นเครื่องหมายอะไรเครื่องหมายบวกคือได้อะไรได้9เพราะฉะนั้นพี่จะเขียนเป็น3กำลัง2 3กำลัง2แล้วก็ส่วนด้วย3กำลัง2แล้วก็คูณกับ3กำลัง2มาจากไหนนี่ที่วงไว้อีกตัวหนึ่งคือเท่าไหร่ที่ยังไม่ได้เขียน27 27 27อ่ะมันเกิดจากอะไร 9คูณอะไร9 3เท่าไหร่27นะครบแล้วนะทีนี้อันไหนตัดได้ตัด9ตัด9 3กำลัง2ตัด3กำลัง2มันเหลืออะไรเหลือ9เหลือ9ตัวเนี้ย9ตัวนี้พี่เขียนเป็น9เกิดจากอะไร3คูณ3ได้9แล้ว a ยกกำลังคิดเลขลบ3บวก5ลบ1ลบ2ลบ3ลบ1ลบ2ดูคิดตามนะลบ3บวก5เหลือเท่าไหร่เหลือ2แล้ว2อ่ะลบไปอีก1เหลือ1แล้ว1ลบ2คิดเลขออกมาได้ลบ1อันนี้ไปคิดมานะเพราะว่าสอนไปแล้วนะลองไปเปิดดูเรื่องจำนวนเต็มเรื่องแรกสุดเลยต่อมา b ตรงนี้ลบชนลบกลายเป็นอะไรเป็นบวกเป็นบวกกลายเป็น2ลบ3บวก4ได้เท่าไหร่ได้3กำลัง3ต่อมาส่วนด้วยอะไรส่วนด้วย3ส่วนด้วย3 3มาจากตัวนี้ที่เหลือยังไม่ถูกตัดทีนี้3กับ3ทำไมกันอีกตัดกันได้คำตอบข้อนี้เท่ากับเหลือ3 a พี่จะย้ายลงมาข้างล่างเพราะฉะนั้นเหลือ3 a กำลังมันติดลบเดี๋ยวพี่จะย้ายลงข้างล่างเพราะฉะนั้นข้างบนเหลือ3ก็เหลืออะไรเหลือ b กำลัง3เหลือ3กับเหลือ b กำลัง3ส่วนด้วยกำลังติดลบย้ายลงมาข้างล่างเป็นกำลังติดบวกกำลังบวกอะไรบวก1ไอ้กำลัง1เลข1ตรงเลขชี้กำลังไม่ต้องเขียนนี่คือคำตอบค่อยๆคิดเลขนะต่อมา สังเกต กำลังมันซ้อนกันอยู่ ถ้ากำลังซ้อนกัน 5 กับ 2 มันซ้อนกันอยู่ใช่ไหม ให้เอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน ถ้ากำลังซ้อนกัน เอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน กลายเป็น 7 ยกกำลังอะไร 5 2 คูณ 5 เป็น 7 กำลังอะไร 7 กำลัง 10 อันนี้ เหมือนเดิม 2 กับ 7 เอ้ย 5 กับ 7 เนี่ย มันซ้อนกันอยู่ กำลัง 5 แล้วก็ทั้งหมดกำลัง 9 กำลัง 5 ทั้งหมดกำลัง 7 5 กับ 7 มันซ้อนกันอยู่ เอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน ไม่ใช่บวกนะ นี่คูณซ้อนกัน 7 5 35 ต่อมาข้อ 3 ข้อนี้ สังเกตในวงเล็บมันทำไมกันอยู่ มันคูณ เราสามารถเอากำลัง 4 กระจายกำลัง 4 เข้ามาได้ทั้งกี่ก้อนเลย 2 ก้อนนะ เพราะว่ามันทำไมกัน มันคูณกัน กลายเป็น 5 กำลัง 3 3 กลายเป็น 5 กำลังอะไร กำลัง 4 คูณกับ 3 กำลังอะไร กำลัง 4 แบบนี้ ต่อมา สังเกตในวงเล็บมันคูณกันอยู่ เราสามารถกระจายกำลัง 3 เข้ามาได้ทั้งกี่ก้อนเลย 2 ก้อน กระจายเข้ามานะ เป็น 2 ยกกำลังอะไร 4 ทั้งหมดกำลังอะไร กำลัง 3 คูณกับ 5 ยกกำลัง 2 ทั้งหมดกำลังอะไร กำลัง 3 ทีนี้ ซ้อนกัน เอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน คูณเลยนะ คูณเลย 3 คูณ 4 เป็นเท่าไหร่ 12 ต่อมา ก้อนหลัง 5 ยกกำลัง เอาเลขชี้กำลังคูณกัน ซ้อนกัน คูณกัน 3 คูณ 2 เป็นเท่าไหร่ เป็น 6 หารกัน หารกันอยู่ใช่ไหม เราสามารถกระจายกำลัง 9 เข้าไปได้ทั้งกี่ก้อนเลย 2 ก้อน เป็น 3 กำลัง 9 ส่วนด้วย 5 กำลัง 9 ต่อมา 2 กำลัง 3 ส่วน 21 กำลัง 3 ต่อมา กระจายกำลัง5เข้าไปทั้ง2ก้อน กระจายกำลัง5เข้าไป7กำลัง4ทั้งหมดกำลังอะไรกำลัง5แล้วซ้อนกันอ่ะเอาเลขชี้กำลังมาทำไมกัน คูณกัน คูณกันเอา3คูณ5เป็นเท่าไหร่15เอา5คูณ4ก็ได้เท่าไหร่20ต่อมา กระจายกำลังลบ2เข้าไป ทีนี้ก่อนที่จะกระจายกำลังลบ2เดี๋ยวพี่จะ จัดรูปในวงเล็บก่อน จัดรูปในวงเล็บนะ A มี2ตัว มีบนกับมีล่าง หาฐานเหมือนกัน ฐานเหมือนกันนะฐานคือ A ฐานเหมือนกัน หารกันอยู่เอาเลขชี้กำลังมาลบกันเอาบนตั้ง ลบด้วยด้านล่าง B ก็เหมือนกันเอาบนตั้งลบด้วยด้านล่าง C ก็เหมือนกันเอาบนตั้งลบด้วยด้านล่าง ทั้งหมดยกกำลังลบ2เพราะฉะนั้น3ลบไป2เหลือ1ลบชนลบกลายเป็นบวก5ลบไป3เหลือ2กลายเป็น A B กำลังอะไรลบ2บวก1ลบ1แล้วก็ทั้งหมดกำลังอะไรกำลังลบ2ทีนี้ ให้เรา กระจายกำลังลบ2เข้ามา ทั้งกี่ก้อนเลย ทั้ง3ก้อน เป็น a กำลังลบ2 b กำลังลบ1ทั้งหมดกำลังอะไรลบ2 c กำลัง2ทั้งหมดกำลังอะไรลบ2กลายเป็น a กำลังลบ2 b กำลังอะไร ซ้อนกันเลขชี้กำลัง เนี่ยคูณกัน ลบคูณลบเป็นบวก2คูณ1ได้2 c อ่ะ ซ้อนกัน เลขชี้กำลังทำไมกันคูณกัน ลบ2คูณบวก2กลายเป็นลบ4 จัดรูปให้สวยงาม กำลังติดลบไม่สวย ย้ายลงมาข้างล่าง เป็นกำลังติดบวก ย้ายก้อน A กับก้อน C ลงมา เพราะกำลังมันติดอะไร ติดลบ B อยู่ข้างบน ส่วนด้วย A กำลังสอง C กำลังอะไร กำลัง4